นายกณรงค์ชัยคุณปลื้มครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แล้วก็เป็นผู้เตรียมในการจัดงานขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่น้องนะครับประชาชนทั้งหลายที่เดินทางมาจังหวัดชลบุรีที่จะมาร่วมวิ่ง บางแสน สี่สิบสองชลบุรีมาราธอนในครั้งนี้ นะครับซึ่งผมเองในฐานะเป็นผู้ว่าการจังหวัดต้องขออนุญาตมาทำให้ท่านได้รับความระคายเคืองนะครับแล้วก็ หวังว่าในโอกาสหน้าครั้งต่อไปนะครับในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าท่านคิดว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับมีอุปสรรคหรือมีปัญหาประการใดก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาในการจัดงานครั้งต่อไปแล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้าถึงท่านจะได้ไม่ไม่ได้มาวิ่งอย่างเดียวนะครับมาเที่ยวชลบุรีครับผมขออนุญาตต้อนรับท่านแล้วก็ขออนุญาตให้ท่านมาอยู่มากินชลบุรีด้วยอย่างมีความสุขความสบายครับแล้วก็ในโอกาสนี้ก็ขอพัฒนากีฬามาในเป็นระยะระยะระยะนะครับแล้วก็มีการวางแผน จัดงานระดับผมเองก็มีส่วนในการ เตรียมงานในการร่วมประชุมในการที่จะเตรียมการต่างๆทั้งเรื่องถนนหนทางเรื่อง ความปลอดภัยของนักกีฬาครับเรื่องแสงไฟเรื่องการจราจรต่างๆอันนี้ผมก็ยินดีที่ผมคิดว่าการวิ่งที่จัดมาห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าไม่ดีจริง
สวัสดีครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับท่านสื่อมวลชนและก็นักวิ่งทุกท่านนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สี่นะครับที่บางแสนสี่สิบสองเราจัดมาเป็นครั้งที่หกนะครับก็ ตอนที่เราจัดบางแสนสี่สิบสองครั้งแรกตอนนั้นนะครับก็ ไม่มีการ
อย่างน้อยก็เป็นเป็นแรงเคลื่อนเป็นแรงช่วยขับเคลื่อนทำให้การท่องเที่ยวเชิงกีฬาทั่วประเทศนะคะกลับมาสู่พร้อมแล้วก็แจ้งได้นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นกล้อง กล้องภาพนิ่งนะคะ เชิญทางสื่อมวลชนถ่ายภาพได้นะคะเดี๋ยวเราจะขอเริ่มจากตัววิดีโอนะคะ ขอเริ่มจากตัววิดีโอด้านไหนยกมือให้พี่หน่อยค่ะว่าวิดีโอกล้องไหนเอ่ย